ตอนนี้ช่อง Slam Underz มีสมัครสมาชิกแล้วนะครับ พร้อมสิทธิพิเศษที่ไม่มากมาย กูเตยทำมูดามูดามูดา ยี่สิบ บาทต่อเดือน เข้าถึงป้ายสมาชิกและป้ายอีโมจิของกูเตยติงตองไซเฟอร์ กูเตยไม่ทำมูดา ห้าสิบ บาทต่อเดือน รู้ก่อนใครกับข้อมูลต่างๆในอนาคตที่ผมจะโพสต์แค่กับสมาชิกระดับนี้ขึ้นไปเท่านั้น กูเตยมาสเตอร์ หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน รับไฟล์ภาพแก๊กและต่างๆ จากผมแบบคุณภาพต้นฉบับที่หาที่ไหนไม่ได้ ทุกครั้งที่มีการอัปเดต และก็กูเตยแกรนด์มาสเตอร์ สามร้อย บาทต่อเดือน รับไปเลยภาพวอลเปเปอร์โทรศัพท์สุดพิเศษทุกเดือนเฉพาะระดับนี้ขึ้นไปเท่านั้น กูเตยในตำนาน หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือน สามารถ request เกมใดก็ได้ ยกเว้นเกมออนไลน์นะ ให้ผมเล่น หนึ่ง เกมต่อเดือน เอาเปรียบทุกคนขนาดนี้จะรออะไรล่ะครับ รีบสมัครเลย เรามีของสมน้ำหน้าคุณทุกเดือน และในอนาคตที่กำลังจะตามมาอีกไม่มากมาย มาเป็นสมาชิกกูเตยกันเถอะครับ ขอให้ดาบมารแห่งยุคจงสถิตอยู่กับทุกท่าน โอเคฮะ สวัสดีฮะ ผม Slam Underz ตอนนี้ทุกคนอยู่กันในโปรเจกต์ Dragon Ball กันต่อนะฮะ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นคิวของแม่เฒ่าหมอดูบาบานะฮะ หรือว่าพี่สาวแท้ๆของผู้เฒ่าเต่ามูเทนโรชิที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ เป็นตัวละครหนึ่งที่ลึกลับที่ข้อมูลยังแทบไม่เปิดเผยออกมาสักเท่าไหร่เลยนะฮะว่าที่มาที่ไปของเจ๊แกเนี่ยมันเป็นมายังไงกันแน่ เรารู้แค่ว่าเจ้าหล่อนเนี่ยเปิดกิจการดูดวงมาตั้งแต่ปี สองร้อยห้าสิบ นะฮะ และผู้เฒ่าเต่าเนี่ยก็เกิดตอนปี สี่ร้อยสามสิบ ดังนั้นแม้ว่าจะขึ้นชื่อว่าเป็นพี่สาวแท้ๆของผู้เฒ่าเต่านะฮะ แต่ก็เป็นพี่สาวที่อายุมากกว่าน้องชายอย่างน้อยๆก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ ปีเลยทีเดียว จนชักจะทำให้ผมสงสัยแล้วว่าพ่อแม่เนี่ยทั้งคู่ยังอยู่หรือเปล่านะฮะ หรือถ้าอยู่เนี่ยอย่างน้อยๆก็คงจะอยู่มาเกินหลายร้อยปีแล้วกัน นั่นจึงทำให้แม่เฒ่าหมอดูนะฮะเป็นหนึ่งในตัวละครที่แก่ที่สุดสำหรับมนุษย์นะฮะ แม้ว่าเราจะไม่รู้ว่าอดีตของแม่เฒ่าหมอดูเป็นมายังไงนะฮะ แต่ว่าอย่างน้อยๆที่เราพอจะรู้ก็คือเจ้าหล่อนเนี่ยจะมียานทิพย์นะฮะที่สามารถทำนายสิ่งต่างๆได้อย่างแม่นยำในอนาคต อย่างเช่นเจ้าตัวเนี่ยรู้ว่าโกคูเนี่ยจะเป็นผู้ที่ช่วยโลกได้ในอนาคตนะฮะ หรือว่าถ้าหากทำของหายอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะใช้บริการของแกได้ในการค้นหาของที่หายไปนะฮะ แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าค่าใช้บริการต่างๆจากแม่เฒ่าหมอดูเนี่ยมันแพงมากๆเลยนะฮะ อยู่ที่ สิบ ล้านเซนี่ ก็ถ้าหากไม่ใช่คนรวยเนี่ยก็คือจะเหลือแค่หนทางเดียว นั่นก็คือจะต้องชนะนักสู้ทั้งห้าที่ยายเฒ่าจัดไว้ให้ได้เท่านั้นนะฮะ ซึ่งแม่เฒ่าหมอดูเนี่ยแกบอกไว้เลยว่าแกมีแค่สองสิ่งเท่านั้นแหละที่แกชอบในโลกใบนี้ นั่นก็คือเงินและก็การต่อสู้นะฮะ คือชอบการต่อสู้ ชอบดูนะฮะ ไม่ได้ชอบสู้เอง ชอบดูการต่อสู้เป็นชีวิตจิตใจ ถ้าหากไปสู้เองได้เนี่ย เจ๊แกคงจะไปสู้เองแล้วนะฮะ ซึ่งนักสู้ทั้งห้าของแกเนี่ยก็จะได้แก่ Dracula Man เชี่ยวชาญในการใช้มวยไทยนะฮะ และก็สามารถที่จะแปลงร่างเป็นค้างคาวได้ มนุษย์ล่องหนนะฮะมันไม่ได้เก่งอะไรเลยแต่มันล่องหนได้ก็แค่นั้นแหละมิโรราคุงหรือว่ามัมมี่คุงนะฮะมีความสามารถเหนือกว่าย้ำฉาในตอนนั้นเลยนะฮะแต่ก็สู้โกคูที่ฝึกกับท่านคารินมาไม่ได้อยู่ดีตามมาด้วยเดวิลแมนหรืออาคูแมนนะฮะเขามีพลัง Evil Might Beam ที่สามารถที่จะทำให้จิตชั่วร้ายนะฮะแม้ว่าจะน้อยแค่ไหนในตัวของคนที่โดนเข้าไปเนี่ยระเบิดออกมาได้ใน What If ในภาคบูโดไคเทนไคชิภาคที่สามนะฮะอาคูแมนเนี่ยเป็นคนที่ปราบฟรีเซอร์แล้วก็คิงโคที่มายังโลกแทนฟิวเจอร์ทรังส์เลยนะฮะก็เรียกได้ว่าถ้าหากว่าคนชั่วคนไหนมาเจอเขาคนนี้ต้องแพ้แน่ๆแหละแต่ว่าถ้าหากคนไหนไม่ได้มีจิตชั่วร้ายเลยอย่างเช่นโกคูเนี่ยก็เฮียแกก็แพ้ไปแบบไม่ยากเท่าไหร่อ่ะคนสุดท้ายปูโกฮังปู่ของโกคูนะฮะที่ถูกเชิญมาจากโลกหลังความตายแล้วก็เป็นนักสู้ที่เก่งที่สุดของแม่เฒ่าหมอดูด้วยแม้ว่าจะขึ้นชื่อเรื่องการทำนายดวงชะตาหรือว่าหาของหายนะฮะแต่ก็มีบ้างนะฮะที่แบบว่าการทำนายอนาคตของแม่เฒ่าหมอดูเนี่ยอาจจะไม่สามารถมองได้ยกตัวอย่างเช่นในช่วงเบจิต้ากำลังจะมานะฮะแม่เฒ่าหมอดูเนี่ยไม่สามารถที่จะทำนายอนาคตได้เลยว่ามันจะเป็นยังไงแต่สิ่งที่น่าทึ่งจริงๆของแม่เฒ่าหมอดูก็คือเส้นสายในปรภพนะฮะแม่เฒ่าหมอดูเนี่ยสามารถที่จะเดินทางไปมาระหว่างโลกคนเป็นและก็โลกคนตายได้อย่างอิสระทำให้แกนะฮะได้รู้จักกับนายนิรยาบาลหลายคนรวมถึงท่านพญายมด้วยเป็นการส่วนตัวนะฮะแม่เฒ่าเนี่ยสามารถที่จะเฟ้นหานักสู้ในอีกภพหนึ่งหรือว่าเอาง่ายๆคือนักสู้ที่ตายไปแล้วเนี่ยกลับมายังโลกคนเป็นได้ภายในเวลาหนึ่งวันนะฮะแต่ถ้าหากว่าอยากจะทำแบบนี้เนี่ยต้องได้รับการยินยอมจากท่านพญายมก่อนนะฮะซึ่งมันเป็นความสามารถที่มีประโยชน์มากแล้วก็ใช้ให้เราเห็นหลักๆแล้วสี่ครั้งนั่นก็คือพาปู่โกฮังกลับมาสู้กับโกคูครั้งที่สองก็คือพาโกคูกลับมาในช่วงบูซาก้าครั้งที่สามก็คือพาเบจิต้ากลับมาสู้กับซูเปอร์บูแล้วก็ครั้งที่สี่ครั้งล่าสุดก็คือพาฟรีเซอร์มาต่อสู้ในศึกประชันพลังนะฮะแม้ว่าแม่เฒ่าหมอดูเนี่ยจะไม่ได้มีความสามารถในการต่อสู้สักเท่าไหร่นะฮะแต่ความสามารถอื่นๆโดยรวมนะทำให้ยายเฒ่าหมอดูของเราเนี่ยสามารถเอาตัวรอดได้หลายครั้งนะฮะและเป็นหนึ่งในตัวละครในดราก้อนบอลที่ไม่เคยตายเลยสักครั้งเพราะว่าแม่เฒ่าหมอดูเนี่ยสามารถที่จะทำนายอนาคตที่จะเกิดอันตรายกับตัวเองได้และก็หนีไปยังปรภพก่อนที่มันจะเกิดขึ้นนะฮะยกตัวอย่างเช่นตอนที่ซูเปอร์บูเนี่ยฆ่าคนทั้งโลกด้วยห่าฝนพลังงานนะฮะตอนนั้นเนี่ยแม่เฒ่าหมอดูก็หนีไปยังปรภพเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือไม่ได้อยู่ที่โลกมนุษย์ละเออตูหนีไปแล้วนะฮะและนั่นก็คือสาเหตุที่ว่าทำไมแม่เฒ่าหมอดูไม่ตายเลยในศึกของช่วงที่บูมาบุกนะฮะและก็เป็นคนที่พาเบจิต้าเนี่ยกลับมาสู้กับซูเปอร์บูด้วยเห็นไหมเขาเรียกว่าเอาตัวรอดเป็นยอดดีแม้ว่าเราจะไม่รู้ว่าที่ยายเฒ่าของเราอายุเยอะเนี่ยเป็นเพราะว่าทานสมุนไพรสวรรค์หรือว่าหญ้าสวรรค์เหมือนกับผู้เฒ่าเต่าหรือเปล่านะฮะแต่ที่แน่ๆก็คือแกเนี่ยน่าจะอยู่เกินปีที่ หนึ่งพัน นะฮะซึ่งเราจะได้เห็นรูปของแกในตอนนั้นอยู่แต่หากสังเกตให้ดีก็คือแกไม่ได้แก่ขึ้นเท่าไหร่หรอกแต่ผมเนี่ยยาวลกลุงลังหมดเลยทั้งๆที่แบบว่ารวยแล้วก็มีเงินแท้ๆก็หัดตัดซะบ้างนะแกเป็นตัวละครที่โกคูเนี่ยเรียกชื่อผิดบ่อยมากมาตั้งแต่เจอกันครั้งแรกแล้วแต่ล่าสุดเนี่ยผมโคตรชอบเลยเรียกว่าแม่เฒ่าหมอดม <laughs> มันจะมีที่ไหนว่าหมอดมเนี่ยมันต้องหมอดูโว้ยเออมัน นี่โกคูเนี่ยมันใช้ไม่ได้เลยก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับแม่เฒ่าหมอดูบาบาในวันนี้รวมๆแล้วนะฮะแม่เฒ่าเนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งที่ปริศนานี่คือเยอะจัดเลยเราไม่รู้ว่าแม่เฒ่าเกิดเจาะจงในปีไหนนะฮะแล้วก็พ่อแม่เนี่ยเป็นยังไง อยากรู้มากเพราะว่าทำไมถึงมีน้องชายอย่างผู้เฒ่าเต่าช้าถึงตั้งอย่างน้อยๆก็หนึ่งร้อยแปดสิบปีอ่ะผู้เฒ่าเต่าของเราเนี่ยเออสมัยหนุ่มเนี่ยเรายังพอเคยเห็นหน้านะฮะแต่แม่เฒ่าเนี่ยสมัยยังสาวเราไม่เคยเห็นเลยไหนจะเรื่องความสามารถต่างๆที่ว่าทำไมถึงมีความสามารถในการทำนายได้มาตั้งแต่ตอนไหนทำไมถึงสามารถเดินทางไปมาระหว่างโลกคนเป็นคนตายได้จริงๆแล้วลองคิดคิดดูนะฮะนี่มันสิทธิโคตรพิเศษเลยคนธรรมดาเนี่ยมันไม่มีทางที่จะทำได้แน่ๆทำไมแม่เฒ่าหมอดูถึงทำได้คนเดียวใช่ไหมล่ะฮะลองคิดภาพว่าถ้าหากว่าเอาแม่เฒ่าหมอดูในเวอร์ชันอนาคตเนี่ยไปพาโกคูเนี่ยที่ตายไปแล้วด้วยโรคหัวใจนะกลับมาช่วยทรังส์สู้กับหมายเลขสิบเจ็ด สิบแปดอีกแรงอ่ะฟิวเจอร์ทรังส์ก็คงไม่จำเป็นต้องเหนื่อยอะไรมากมายผมบอกเลย ดังนั้นแล้วผมบอกเลยว่าเปรียบแม่เฒ่าเนี่ยเป็นสายชุบชั่วคราวก็ได้เป็นตัวบั๊กแห่งโลกดราก้อนบอลเห็นๆเลยนะฮะแต่บางทีความลับนี้มันก็อาจจะไม่ได้เปิดเผยไปตลอดกาลก็ได้เพราะว่าบางทีภาคซูเปอร์จบไปอีกรอบนึงเนี่ยความลับนี้มันก็อาจจะไม่มีการกล่าวถึงเลยแม้แต่นิดเดียวแต่ก็ไม่เป็นไรช่างมันเถอะฮะเรื่องบางเรื่องก็ปิดไว้เป็นความลับต่อไปมันจะได้ขลังดีเอาไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์ถัดไปก็แล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนสวัสดีฮะ